ที่อุดรธานีเนี่ยสัปดาห์หน้าจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนี่คือโค้งสุดท้ายที่พรรคการเมืองต่างๆเร่งหาเสียงอย่างเต็มที่ปรากฏว่ามีคนไปพังป้ายหาเสียงของผู้สมัครค่ะและเอามาทิ้งอยู่ตรงกลางถนนเลยกล้องวงจรปิดเห็นภาพตามที่เราชี้ลูกศรสีแดงคือผู้ก่อเหตุค่ะ ไปรื้อป้ายของผู้สมัครเบอร์สองในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นป้ายของคุณสราวุธเพชรพนมค่ะ และเอามาเหวี่ยงทิ้งอยู่ตรงริมถนน
อืม
แล้วคนก็ขับผ่านไปผ่านมาตรงแยกไฟแดงอะค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วลากมากลางถนนเหวี่ยงทิ้งแบบนี้เลย
โอ้ รถ รถต้องหยุดให้เขาเลยอะ
รถทุกคันจอดหมดกลัวเกิดอุบัติเหตุทีนี้มีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะเห็นว่ามันกีดขวางการจราจร พลเมืองดีเขาก็เลยเก็บป้ายออกจากกลางแยกตรงนี้ให้ แต่พอขี่มอเตอร์ไซค์เก็บป้ายออกจากแยกตรงนี้ให้ไปสักพักหนึ่งคนก่อเหตุก็โยนป้ายกลับมาไว้ตรงจุดเดิมใหม่ เบื้องต้นตำรวจไปตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าคนที่ไปรื้อป้ายหาเสียงชื่อว่ายอดชายเพ็งมณีอายุ สี่สิบสาม ปี ทำท่าเหมือนจะวิ่งพุ่งเข้าใส่ตำรวจด้วยตำรวจเลยบอกให้หยุด แล้วจับกดลงกับพื้นใส่กุญแจมือก่อนค่ะ
มึงจะเอาไม้เอาเหล็กมาใส่กูทำไม
หยุด หยุด หยุด
นั่งลงนั่งลง นั่งดีๆนั่งดี ฮะเป็นหยังเป็นหยัง ฮะ เป็นหยัง
กลิ่นสุราคละคลุ้งออกมาจากตัวเลยค่ะ เขาบอกว่าผมแค่กินเหล้า ใช้ชีวิตบันเทิงเริงใจก็ไม่ได้หาเรื่องใครทีนี้ตำรวจก็ถามเอาแล้วมาโวยวายอยู่ตรงสี่แยกไปรื้อป้ายผู้สมัครทำไมตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองที่ไหนได้ไม่น่าจะใช่ค่ะน่าจะเป็นเหตุการณ์คนเร่ร่อนเมาสุราเพราะเขาอ้างว่ามีคนไปด่าพ่อเขาเอาแล้วใครด่าคนด่าอยู่ไหนนู่นมันอยู่บขสตำรวจไปจับมันนู่นมันด่าพ่อผมไม่พอมันเตะปากผมตำรวจพอฟังเหตุผลแล้วก็ปวดหัวเลยค่ะ
ทำเงินงาน
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อ พันชายครับ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่สบสีถังครับ ไม่ปกติแต่ไม่ปลอดภัยครับ ไอ้ผู้ใหญ่
เมาเหล้าหรือเปล่าเจ้าเมาเหล้าหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ กิน
กินเหล้าเหรอเมาเหล้าเหรอเสพยาไหม
ครับ ไม่เจ็บ
เออเดี๋ยวตรวจดูเดี๋ยวตรวจดู
ครับ
แต่เมาเหล้าใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจชี้แจงว่าไม่ใช่เรื่องปัญหาขัดแย้งทางการเมืองนะคะในการพังป้ายผู้สมัครหาผู้สมัครน่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
เป็นคนเมาเหล้าแล้วประพฤติตนวุ่นวายตำรวจแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายไปแล้วส่วนเรื่องป้ายหาเสียงอ่ะต้องให้ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความอีกทีหนึ่งถึงจะเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนทางกฎหมายแต่ก็ไม่แน่ใจว่าผู้สมัครเบอร์สองรายนั้นจะไปแจ้งความเอาผิดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเหตุการณ์คนเมา
อืม
เฉยๆประพฤติตนวุ่นวายแต่ถ้าถามว่าเอาผิดได้ไหมก็ได้นะคะเพราะว่าทำให้ทรัพย์สินเสียหายและนี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเข้าข่ายกฎหมายการเมืองด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เออแล้วใกล้ช่วงนี้พอดีด้วยอะ
ค่ะ
แล้วก็คุมตัวไปก็บอกอะไรบันเทิงเริงใจ อะ คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
อืม ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ